สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 21 นะครับเดือนเมษายน 256 เนาะวันนี้เรามาติดรถ Honda Click i 125 นะครับ ป้ายทะเบียนนะครับเชียงใหม่ 246 นะครับไมล์รถอยู่ที่ 6,047 กิโลนะครับรถใหม่อยู่เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์การขโมยให้ดูนะครับตามที่โจรขโมยเขาใช้เหล็กแหลมแทงเนาะ ดังนั้นเขาเลยทำที่ปิดรูกุญแจไว้แต่ตอนนี้โจรไม่เหล็กไปเองเปิดได้หมดละแทงตอนนี้ขโมยได้หมดละเดี๋ยวผมจะมาโชว์กดล็อก2ครั้งให้ดูนะครับ ตึกตึกถ้าใครกดล็อก2ครั้งนะครับ โดนรถนะครับรถจะไม่ร้องนะครับการขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องเนาะของผมจะไม่ร้องเลย จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยการขโมยทั่วไปก็จะร้องเนาะฝนตกฟ้าร้องก็จะร้องผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงเข้าไป แทงปุ๊บเดี๋ยวผมจะบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูนะ บิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ พอตั้งเดี่ยวลงนะครับ สตาร์ทไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก แต่การขโมยเราพิเศษกว่าบ้านคือกันน้ำนะครับขี่รถตากฝนได้เลย การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็พังเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ เป็นป้ายที่รีโมทตึ๊กตึ๊กกด2ครั้งปุ๊บปุ๊บ รถติดเลยนะครับ ถ้าเราอยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรนะครับใช้กุญแจผีนะครับแทงรูกุญแจรถเราไปเขาสตาร์ทรถไป เราเห็นพอดีเฮ้ยมันขโมยรถเรานะครับให้เรากดปุ่มปลดล็อกนะครับรถจะดับเองภายใน10วินะครับ กดนะครับ รถดับนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับจะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก วันนี้ติดไปกี่คันเนาะ Honda Click เนาะ Facebook ผมนะครับร้านกันขโมยรถหรือเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ ราคา 1,200 นะครับส่งทั่วประเทศเนาะลอง search ดูนะครับร้านกันขโมยรถเนาะใน Facebook โอเคครับครับวันที่21นะครับเมษายน256ครับครับ